สวัสดีครับ ผมเตเต้ Rock You นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำคลิป Q&A นะครับ ตอบคำถามนะครับ เป็นคำถามเดียวแต่ผมจะตอบยาวเลยนะ หลายคนเนี่ยจะชอบคอมเมนต์มาถามผมว่าพี่เต้อายุเท่าไหร่ครับ พี่เตเต้อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้อย่างเงี้ยเยอะมากๆนะครับ ทั้งในแฟนเพจนะครับ แล้วก็ใน YouTube นะครับ จะคอมเมนต์ถามอายุกันมาอย่างมากเลยครับผม คลิปนี้ทำตอบเลยแล้วกันนะฮะ แต่ผมจะบอกเป็นวันเดือนปีเกิดแล้วกันนะครับ ผมจะไม่บอกตัวเลขเป๊ะ เพราะอย่างนี้ครับ คลิปเนี้ยปีเนี้ยผมอายุเท่านี้ใช่ไหมแล้วถ้าบางคนน่ะไปดูคลิปนี้ในอีกปีหน้าหรือ 2 ปีหน้าอายุมันจะเพิ่มขึ้นไงอายุมันจะไม่เป๊ะนะครับโอเค บอกเป็นวันเดือนปีเกิดแล้วก็บวกลบกันนะครับ ผมเกิดวันพุธที่ 9 กันยายนนะครับ ปี 2530 ครับ ซึ่งเป็นปีเถาะครับ ปีกระต่ายฮะก็ลองบวกลบคำนวณเอานะครับย้ำอีกทีครับ วันพุธที่ 9 กันยายน ปี 2530 ครับ 2530 ครับ เกิดที่สถานพยาบาลนันอานะครับ ไม่ใช่โรงพยาบาลนะ จะเป็นสถานพยาบาลนันอานะครับ ซึ่งจะอยู่แถวสี่แยกบ้านแขกนะครับ เขตคลองสานฝั่งธนบุรีครับ แล้วผมก็จะโตที่วงเวียนใหญ่ครับ แถวๆนั้น ก็คืออยู่วงเวียนใหญ่มาตลอดเลยนะครับ อยู่มา 30 ปีนะครับ หลังจากอยู่วงเวียนใหญ่มา 30 ปีแล้ว แล้วก็ย้ายถิ่นฐานนะครับ ย้ายบ้านนั่นเองนะครับ ขายบ้านตรงนั้นไปแล้วนะครับ
ส่วนอันนี้เป็นทางลงบันไดนะครับ พอเราลงมาปุ๊บก็จะเป็นชั้น 1 มี 2 ชั้นนะครับ 2 ชั้นนี้กำลังโอเค 3 ชั้นอาจจะเดินเหนื่อย เมื่อกี้ห้องครัวจัดกันพอประมาณก็จะจัดชามจัดอะไรเตรียมไว้หุงข้าวนะครับ มีที่ดูดควัน built-in มาเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นพวกที่ตั้งโชว์ ผมอาจจะเอาโมเดลมาโชว์ แล้วก็อาจจะเป็นพวกโล่รางวัลถ้วยรางวัลนะครับ
บอกวันเดือนปีเกิดให้คำนวณอายุกันเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดเสริมแล้วกัน จะให้มันยาวขึ้นนะฮะ สมัยเด็กๆเนี่ย ตอนนั้นผมไม่สนใจดนตรีเลยนะ ไม่คิดว่าตัวเองโตมาจะเป็นนักดนตรีนะครับ ช่วงเด็กสิ่งที่ผมสนใจก็คือการวาดรูปครับ เพราะตอนนั้นพ่อผมอะเป็นนักวาดรูปครับ เป็นนักจิตรกรอย่างเงี้ยจบเพาะช่างครับ แล้วผมจำได้ผมเล็กๆเลย ผมเห็นพ่อปั้นรูปวาดเขียนแกะสลักนะประมาณนี้แล้วก็ตัวแบบเลอะสีไปหมดเลย ตอนนั้นผมเด็กมาก ผมจำได้แค่นั้นจริงๆนะครับ เรื่องราวละเอียดเนี่ยผมอาจจะจำไม่ค่อยได้ ผมก็เลยซึมซับความเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของคุณพ่อมานะฮะก็เลยอยากจะวาดรูปเก่งแบบคุณพ่อบ้างเงี้ยฮะ แล้วช่วงเด็กอ่ะผมชอบดูการ์ตูนมาก การ์ตูนญี่ปุ่นครับ ช่วงนั้นแบบชอบสุดชอบเลยฮะ ทั้งอ่านการ์ตูนแล้วก็ทั้งเช่าม้วนวิดีโอนะครับ สมัยนั้นจะเป็นการเช่าม้วนวิดีโอนะครับ ม้วนละ 20 บาทนะครับ อยู่ประมาณนี้ 20 บาท 25 บาทนะครับ ก็จะเช่าการ์ตูนมาดูนะฮะ ก็เป็นการ์ตูนยุคนั้นเลยครับ ดราก้อนบอล คนเก่งทะลุโลก สแลมดังอะไรประมาณนี้นะฮะ การ์ตูนเด็กผู้ชายครับ แล้วผมก็จะมีหนังสือฝึกวาดรูปนะครับ อันนี้สมัยเริ่มโตมาแถวๆประถมแล้ว ผมก็จะฝึกวาดรูปนะครับ อยากวาดเก่งแล้วก็ฝึกมาตลอดแรงเงาอย่างนี้ลงสีอย่างนี้ลงลายเส้นอย่างนี้นะครับ อะไรประมาณนี้ฝึกวาด3มิติบ้างตามจินตนาการนะครับ แล้วก็เปิดคู่มือทักษะการวาดวาดร่างกายมนุษย์มือเป็นแบบนี้ทำให้มันดูสมจริงวาดดวงตาอะไรประมาณนี้แล้วก็วาดสัตว์อื่นๆนะครับ สุนัขหมาแมวกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นแล้วพอผมมาชอบการ์ตูนเรื่อยๆเนี่ยผมจะเริ่มซื้อหนังสือการ์ตูนนะครับเก็บสะสมแล้วก็อ่านเองด้วยนะครับแล้วก็เริ่มซื้อม้วนวิดีโอการ์ตูนเรื่องที่ชอบเงี้ยครับจากที่เคยไปเช่าแล้วก็ไปคืนเขาใช่ไหมทีเนี้ยผมจะซื้อม้วนวิดีโอมาเก็บไว้ละมันจะได้เป็นของเราเนี่ยอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องไปเช่าแล้วไปคืนเขานะฮะผมก็เลยฝึกวาดรูปเป็นตัวการ์ตูนนะครับผมฝึกมาเรื่อยๆเลยแล้วตอนนั้นความคิดผมก็คืออยากจะเป็นนักเขียนการ์ตูนด้วยเพราะว่าเราชอบอ่านการ์ตูนชอบดูการ์ตูนไงเราก็จะศึกษาลายเส้นจากการ์ตูนดังๆนะครับการ์ตูนญี่ปุ่นตอนนั้นที่ศึกษาก็คือแบบดราก้อนบอลอย่างเงี้ยอาจารย์โทริยาม่าอย่างเงี้ยสแลมดังคนเก่งทะลุโลกยายบะจอมเกบูอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดูลายเส้นโอ้โหลายเส้นแบบมีเอกลักษณ์มากๆแล้วก็ฝึกวาดแล้วก็กำหนดเนื้อเรื่องขึ้นมาเองกำหนดตัวละครขึ้นมาเองแล้วก็ฝึกวาดตามจินตนาการเรื่อยๆเลยนะครับก็ฝึกอย่างนั้นมาแล้วก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเราเก่งสักวันเราจะเป็นนักเขียนการ์ตูนมืออาชีพที่เป็นคนไทยนะครับแต่เขียนในแนวแบบการ์ตูนญี่ปุ่นหน่อยอะไรเงี้ยตอนนั้นเป็นความฝันเด็กๆแล้วก็ฝึกวาดมาตลอดแล้วฝึกแบบสร้างโครงเรื่องด้วยนะแบบว่ามีพระเอกมีนางเอกแล้วก็ออกไปผจญภัยตามล่าสู้กับปีศาจร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขียนไว้เป็นเล่มๆเลยครับเป็นเล่มๆเลยน่าจะยังอยู่นะต้องไปค้นๆดูนะครับประมาณนี้ครับพอมาถึงช่วงม.ต้นผมมาเจอกีตาร์ปุ๊บความเป็นนักเขียนการ์ตูนผมแบบหายแวบไปเลยอันนี้เหมือนปาฏิหาริย์เลยนะแบบว่าพอผมมาเจอกีตาร์ปุ๊บผมมุ่งไปหากีตาร์เลยอะเหมือนค้นพบแล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่เราชอบจริงๆที่อยากจะเป็นจริงๆอะมันคือกีตาร์เลยอย่างเงี้ยมันคือดนตรีเลยอย่างเงี้ยครับผมซึ่งถ้าเล่าต่อนี่ค่อนข้างยาวนะอาจจะต้องรอ Q&A ตอนต่อไปอะไรประมาณนี้ครับถ้าใครอยากรู้ลองพิมพ์เข้ามาทักทายนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายด้วยชั้นหนังสือการ์ตูนที่ผมสะสมนะครับตอนนี้อยู่บนห้องนอนที่ชั้น2นะครับทิ้งท้ายด้วยคลิปวิดีโอครับผมยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ